สวัสดีค่ะ รุ่นโมดัสนะคะ ตอนนี้ตัดเสร็จพร้อมส่งครบสีแล้วนะ น่ารักมาก ตัวนี้ใช้งานได้ทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูดีกว่า ว่าใช้งานยังไงกันได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้นะคะสะพาย cross body ก็ได้นี่ แล้วตัวนี้ได้เป็นสายหนังแกะทั้งเส้นด้วย ตัวนี้สะพาย cross body น่ารักมาก นี่ เฮ้ย เห็นไหมขนาดของเขานะคะกำลังดีค่ะอยู่ที่ประมาณ 10 นิ้วนั่นเองนี่ตัวนี้เราได้หนังแกะแท้ทั้งใบนะคะ แม้กระทั่งภายในตัวนี้ก็จะเป็นหนังแกะเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะถือคล้องแขนก็ได้สะพาย cross body ก็ได้ และที่สำคัญยังรูดสายสะพายขึ้นไหล่ได้อีกด้วยนี่ตัวนี้เลย นี่ค่ะสะพายได้3แบบด้วยกันเลยแล้วแต่ชอบเลยนะคะนี่หรือว่าจะถือคล้องแขนก็ได้ ตัวนี้นะคะคอลเลกชันนี้บอกเลยตอบโจทย์ของลูกค้าสาย cool มาก ด้วยความที่เป็นสานนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า handmade แล้วดูแบบดูดีดูคุณนายมากนี่ แล้วที่สำคัญตัวนี้แอนใช้หนังผืนเดียวนะคะ จะไม่ได้ใช้เศษหนังเลย นี่เราดูได้นี่เห็นไหมถ้าเป็นเศษหนังนะ มันจะเป็นขีดเข้าไปถึงร่องเลยนะคะ ตัวนี้ใช้แบบเป็นหนังผืนเดียว ฉะนั้นบอกเลยว่าเวลาใช้งานนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า ตัวสานจะหลุดลุ่ยอันนี้ไม่เป็นค่ะ นี่ตัวนี้บอกเลยว่าทนมาก แล้วภายในก็บุหนังแกะด้วยยิ่งทนเข้าไปใหญ่เลย ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้มีตัดขึ้นมาอยู่นี่เลยหลายสีด้วยกัน 5 สีนะคะ ลูกค้าชอบสีไหนอันนี้บอกเลยว่าแคปหน้าจอแล้วทักของแอดมินด่วนนะ เพราะตัวนี้นานๆจะตัดมาทีนึงนะคะ แต่บอกเลยว่ารอบนี้ตัดมาเยอะหน่อย เพราะว่าต้อนรับปีใหม่ สวยมากตัวนี้ นี่เห็นไหมตัวหนังนะคะ ตัวนี้ก็ตัดแบบหนาเป็นนูนนะคะ นี่เก็บงานได้สวยมาก บอกเลยว่าราคานี้โดนใจมาก มาพร้อมโปรโมชั่นลดไปเลย 50% เหลือเพียง 3,900 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ตัวนี้ได้หนังแกะแท้ทั้งใบเป็นงานสาน handmade นะคะ สานเส้นต่อเส้นเลยจ้ะ นี่สีดำก็สวย สีชมพูซากุระนะ ไม่ใช่ชมพูหวานๆนะคะ เป็นชมพูแบบไม่แป๋นค่ะ เป็นชมพูออกซากุระนวลๆนุดๆนะคะ อันนี้สีดำ แล้วก็สีนี้เลย สีกรมท่านะคะ ตัวนี้ออก navy blue นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีนี่เลย แดงไวน์มะฮอกกานีนะคะ นี่ตัวนี้ นี่เลย ส่วนสีที่แอนสะพาย cross body อยู่นี้ก็จะเป็นสีเทามอคค่านั่นเองนี่สนใจสีไหนสามารถแคปหน้าจอแล้วทักน้องแอดมินได้เลยนะ ตัวนี้เป็นหนังแกะนิ่มและเบามากๆเลยนะคะ น้ำหนักของเขาบอกเลยว่าเบามาก แล้วตัวนี้ก้นรองฐานให้เรียบร้อย ฉะนั้นบอกเลยว่าใส่ของจุใส่ของหนัก ก็ไม่ต้องกลัวก้นย้วยด้วยค่ะ ตัวนี้รูดได้ หรือว่าจะพับหูแบบนี้ก็ได้ นี่คล้องแขนแบบนี้ได้เลย เบาจริงเบาเหมือนพวกกระเป๋าผ้าเลยตัวนี้ สวยน่ารักมาก นี่ เดี๋ยวนี้พร้อมฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อยเลย สนใจนะคะก็ทักแชทได้เลยนี่ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้สบายๆนะคะ หรือว่าลูกค้าจะซื้อกระเป๋าสตางค์ไปเข้าเซ็ตกันก็ได้ กระเป๋าสตางค์ก็เป็นงานสานแฮนด์เมดเหมือนกันค่ะลดเหลือ 1,590 บาทจัดส่งฟรีนี่ ภายในเราบุหนังแกะนะไม่ได้บุ PU นะคะ หนังแกะเลยแท้ทั้งใบ ฉะนั้นบอกเลยว่าลูกค้าใช้กันยาวๆ ใช้กันนานๆ ทนมากๆค่ะนี่ สนใจรุ่นไหนแคปหน้าจอแล้วทักน้องแอดมินได้เลยนะหรือว่ามาลองสะพายกันได้ที่ดูเซ็ตมาร์เก็ตเพลสนะคะ ร้านอยู่ตรงแถวๆสะพานกรุงธนนั่นเอง ลูกค้าสามารถทักแชทเพื่อจะขอที่อยู่ร้านหรือว่าปักหมุดมาที่ร้านโลเวล่าช็อปได้เลยค่ะนะร้านเปิดทุกวันนะคะ สนใจก็มาช็อปกันได้จัดส่งให้ฟรีมี 400 กว่าแบบเลย เป็นกระเป๋าหนังแท้ทั้งร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย